ครับ
อ่า
ใช่
เป็นไงเป็นไงบ้างกับการที่ได้ไปเรียนที่อังกฤษ
ก็ดีดีนะครับผมว่ามันมันมันค่อนข้างเปลี่ยน พูดว่าไงอะโมเมนตัมชีวิตนิดนึงอะหมายถึงว่าพอพอพอไปอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตหรือว่า pacing ชีวิตมันก็มันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยได้ได้ไปทำอะไรใหม่ๆได้ไปแบบ ทำอะไรที่อยู่ที่นี่แบบไม่เคยทำอะไรเงี้ยเปิดประสบการณ์ใหม่
เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าอะอะไรบ้างที่เรา
ประสบการณ์ที่เราได้
เหรอส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อพวกเรื่องซักผ้าอะไรเงี้ยทำอาหารล้างจาน
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ เออ
ล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยถูพื้นกวาดพื้นแล้วก็ เนี่ยกิจวัตรประจำนะใช่
เราทำเองทุกอย่างเลยพี่
ทำเองครับใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เรียนครับ
ที่ แล้ว อ่าแล้วเรื่องเออวิธีวิธีการเรื่องการไปเรียนมันมากยากขนาดไหนสำหรับพี่ที่นี่
ครับ ค่ค่อนข้างค่อนข้าง งานงานงานเยอะอะงานเยอะแล้วก็แล้วก็
อืม
คืออยู่ที่นี่ปกติไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบจับคอมเลยพอไปถึงนู่นก็นั่งหน้าคอมทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ มันจะต้อง challenge ตัวเองขนาดไหนมันต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองขนาดไหนแล้วอย่างเราอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ก็ทำงานไปเรียนไปนี่คือเรียนอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ก็ผมผมว่ามันเป็นมันเป็น routine มากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยพอพออยู่ตอนตอนที่ อ่าทำงานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยด้วยด้วยรูปแบบมันมันอาจจะมีความแบบหลากหลายพออยู่ที่นู่นมันก็มันก็มันก็มีความหลากหลายใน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 มิติของมันอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าหลักๆแล้วมันอาจจะมันอาจจะ มีเวลาว่างเยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรต่างๆมันก็มันก็อาจจะไม่ได้แน่นเท่าเหมือนเวลาที่อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ย
อย่างใน part ของเรียนตารางมันเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศความรู้สึกการ
ใช่นะครับ
part ของเรียนอะ
ตารางเหรอครับ
อาทิตย์หนึ่งมันจะต้องยังไงหรือวันหนึ่งมันต้องทำอะไรบ้าง
เออตารางเรียน
ก็จริงๆเรียนเรียนไม่เยอะครับเรียนอาทิตย์ละสี่วันครับสี่วันแล้วก็วันหนึ่งก็ประมาณ สามชั่วโมงเลยครับแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่อ่า เหมือนที่นู่นงานเขาจะค่อนข้าง encourage ให้เราออกไปแบบออกไปเจอคนออกไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ออกไปแบบออกไปดูไปดูตลาดไปไปแบบไปขอสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้แล้วก็เอามาทำเอามาทำ report อะไรเงี้ยมากกว่า
อืมแล้วเป็นไงบ้างไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติหมายถึงว่า
เฮ้ย
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
นี่ผมอยู่เมืองไทยผมเป็นคนบ้าหรืออะไรฮะ
ไม่หมายถึงว่าเวลาไปเราเราอยู่
หมายถึงว่าไปใช้ชีวิต
อ๋อ
ในสังคมที่แบบว่าไม่ใช่มีใครโฟกัสเรา
คนธรรมดา
อ๋อ
มากอะไรเงี้ย
ก็ ก็ก็ดีนะครับก็ดีดีอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มันก็ให้ ให้ ให้โอกาสเราได้ทบทวนอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าเหมือนเหมือนเราเรานิ่งขึ้นเรามีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีเวลาคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ทบทวนอะไรต่างๆแล้วก็รวมถึงคิดไปข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืมอย่าง
ฟิล อ่าพี่พี่
ใน part ของเรียนนะแต่ใน
อาจจะเฮ้ยเฮ้ยทางไหนก่อนดี
part ของที่ ใน part ของที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียวอย่างซักผ้าล้างจานถูบ้านล้างห้องน้ำ
ครับ ฮะ
เราไม่เคยทำเลยตั้งแต่
ไม่เคยเลยครับใช่
มันต้องฝึกยังไง skill ตรงนี้
ก็ดู YouTube เอาอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับจริงครับ
เดี๋ยวพี่ก็เอาจริงๆดูยูทูบ
search ยังไง
ก็เนี่ยถามถามแถวๆเนี่ยครับแล้วก็แล้วก็ดู
อ่า
YouTube อะไรเงี้ยครับ
อืม
อะไรยากสุดกับการที่ต้องอยู่คนเดียวแล้วต้องทำ
<coughs> ยากสุดแล้ว ยากสุดอุ้ย เออขอโทษทางคมชัดลึกด้วยนะครับ
เออ
ยากยากสุดน่าจะ น่าจะทำกับข้าวมาครับน่าจะทำกับข้าว
อืมทำเองเหรอพี่
ทำเองฮะ
แต่ดู
มัน
ทำ
เซียนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามันมันหลากหลายมันหลากหลายครับมันหลากหลายมันเหมือนว่า
อืม อืม
อะไรนะครับ
เมนูที่ทำบ่อย
ที่ทำบ่อย
เมนูทำบ่อยก็น่าจะเป็นผัดกระเทียมอะไรเงี้ยครับแบบง่ายๆ
ไก่
ไก่ไก่
อ่า
ข้าวผัดข้าวผัดอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ก็
อืม
ง่ายๆก็ YouTube ครับใช่
คือเปิด YouTube ทำเหมือนกัน เออ
ก็ YouTube ครับ
แล้วอย่างวัตถุดิบอะไรเงี้ยหาซื้อยังไงไปซื้อมาให้จากซุปเปอร์มาร์เก็ต
มีอะไรก็ก็ลองดูก่อนว่ามันนั่งกลางว่าเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบมามาแบบผสมเติมเอามั่วเอาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
อืมอย่างเพราะในวันนี้พอได้ใช้ชีวิตตรงนั้นไปอะไรที่รู้สึกว่ามันเพิ่ม skill เราล้างห้องน้ำอะไรอะไรที่มัน รู้สึกว่าเฮ้ยชำนาญ
ผมผมว่าผมกลับมาผมผมสามารถ ดมกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำได้เก่งขึ้น เพราะว่าผมอยู่เมืองไทยด้วยผมแบบไม่ไม่ค่อยได้แบบเจอแบบจังๆเวลาแบบ
โอเค อ่าต้อง
ขัดแล้วมันแบบมันตีขึ้นมาอะไรเงี้ยเออก็สดชื่นดี ล้อเล่นล้อเล่น ฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมคลาสเป็นไงบ้างเขารู้ไหมว่าพี่กินเป็นสตาร์ซุปตาร์ที่นี่อ่ะ
ครับ ก็รู้บ้างรู้บ้างไม่รู้บ้างครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นเพื่อนๆที่เป็นชาวเอเชียก็จะก็จะรู้เลยครับถ้าถ้าเป็นแบบ
อ่า
อ่าฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาใต้ฝั่งอ่า ก็จะไม่ค่อยรู้เลยครับ
อ่า
คือคือมันค่อนค่อนข้างหลากหลายอะไรเงี้ยคือคลาสผม
อืม
อ่าเจ็ดสิบกว่าคนอะไรเงี้ยก็ประมาณสามสิบกว่าประเทศมันแบบเหมือนตกประเทศนึงก็จะมากันไม่กี่คนอะไรเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกันแล้วก็แล้วก็ เออจอเป็นไรครับเนี่ย
มีภาพ insert เดี๋ยวมีภาพ
มันมัน
insert
ใช่มีเสิร์ฟนะโอเคโอเคได้ครับ
แล้วมีการแนะนำตัวอะไรยังไงกันไหมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
บิวกิ้นแนะนำตัวยังไงเวลาเข้าคลาสวันแรกอ่ะ
อ่า
ผมบิวกิ้น ยังไงยังไงแนะนำตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ทำปกติครับปกติก็ก็ทักทายแล้วก็บอกบอกชื่อบอกชื่อจริงอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อ่า เขาถามไหมว่าเราเคยทำอะไรมาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีถามบ้างมีถามบ้างก็ก็ตอบตอบไปบ้างบางคนเขาก็ก็ก็เหมือนกับว่าเคยดูหนังเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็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 อาจจะคุยกันได้บ้างเลยครับใช่
อ๋อหลาน
เขาฮือฮาไหมกับ
กัน
อาชีพดาราของเราอะ
react react
หมายถึงเออ react แบบว่าฮู้
ยังไงนะเลี้ยงไงนะ
react ฮู้
กล้องกล้องมันจับเลยนะ
เพราะว่าเราเขาจะเป็นนักเรียนมาแต่เราอะมีอาชีพที่แบบว่าเออคนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างมีบ้างอะไรเงี้ยคืออย่างอย่างอย่าง เพื่อนๆบางคนที่เขาที่เขาแบบเป็นเป็นคนที่เขาเคยดูหนังเราอะไรเงี้ยเพื่อนๆแบบในในแถวแถวใกล้ๆบ้านเราอะไรเงี้ยเขาก็จะก็จะ มีตกใจบ้างอะไรเงี้ยเพราะเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าเราว่าเรามาเรียนอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าฝั่งฝั่ง ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากก็จะเหมือนกับว่ารับรู้ไปแล้วก็แล้วก็ก็ปกติครับใช่
เขา react ยังไงอะตอนที่เขารู้
อะไรนะหูเนี่ยมันพี่เขาเลย
จริงเหรอ
ฮะ ไว้รอเล่นแล้ว
ว้าวว้าว
ก็เขาก็งงเลยเพราะผมผมว่าผมว่าหมายถึงว่ามันค่อนข้าง มันค่อนข้างหมายถึงว่าไกลกันอ่ะหมายถึงว่าจากจากอ่าสังคม ที่ที่ที่หมายถึงว่าการทำงานของเราที่นี่อะไรเงี้ยรวมถึงหมายถึงว่าพอไปถึงที่นู่นอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนกับว่าทำธุรกิจกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นธุรกิจ
แล้วอยากไปแรกๆมันมีคิดถึงบ้านไหมแบบว่าอยู่คนเดียวอยากกลับบ้านหรือว่า
ถึงนะคิดถึงตลอดเลยหมายถึงว่าช่วงแรกๆอะไรเงี้ยช่วงช่วงแรกมันก็มันก็ อ่ายังยัง ยังเจอกับอะไรใหม่ๆอยู่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอมันเริ่ม settle แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออคิดถึงการทำงานคิดถึงการทำงานอะไรเงี้ยครับ
แต่คุณก็ไปทำคอนเทนต์ที่นั่นเยอะเหมือนกัน
เออ
ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ทำอะผมไปให้เขาทำให้ครับ
แต่มันแต่มันที่กินไม่ได้ห่างหายจากหน้าฟีดของตามสังคมบ้านเราเลยนะ
ไปไป เหรอ จริงเหรอฮะ
จริง
คุณอยู่ในสำนักข่าวไทยเลย
เออ
ต้องขอบคุณพี่ลูกกอล์ฟแล้วก็พี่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 พิชชี่อ่ะ
อืม
อย่างการไปครั้งนี้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างมันได้อะไรกลับมาบ้างสำหรับกินที่ถือว่าอืม
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อยู่คนเดียวแล้วเป็นยังไงอะครับก็เหงานะพี่
เออ
เหงานะ
เหงาแล้วเหงาแล้ว
อะไรนะ
เหงาแล้วคุยกับใคร เหงาแล้วคุยกับใคร
อุ้ยเพิ่งเห็นชุดโอ้โหอลังการกันแล้วเนี่ย
ความเหงามันเกิดจากช่วงเวลาไหน
เออ
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมว่ามันเรื่องเรื่องอากาศด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยพอพอ
อืม
พอเราเพื่อนเพื่อนเรามันก็จะมีอยู่จำกัดอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็อากาศอะไรเงี้ยมันมืดเร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เป็นช่วงยิ่งช่วงหลังๆก่อนกลับมาพอพอมันเป็น
อ่า
winter เราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านทุกวันเลยครับ
อ่า วิธีคลายเหงาทำไง
วิธีคลายเหงานะ
โทรหาใครไหม
วิดีโอคอลวิดีโอคอล
อ่า
วิดีโอคอล
ใคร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 
อะไรนะฮะ
ใครใคร
ไม่เพราะคนที่นี่เขาก็
พี่การ์ดเนี่ยพี่การ์ดโทรมาตลอดเลยใช่
เออจิ้งจก
ไม่
ไปหาจิ้งจก
เพราะว่าคนที่นี่เขาก็
ไป
จิ้งจกละ
เหงา
หาจิ้งจกเหรอ
โอ้ยไลน์ไม่ตอบเลยพี่รับโทรศัพท์
อ๋อเหรอ
ไลน์ไลน์ไม่ตอบเลย
เออ
แต่เขาอ่านนะแต่ว่า
เออ
เออ
เขาเขาไม่ตอบเขาไม่ตอบ
อืม
เออ
ใช่
เออ
มีแก้ข่าวไหม
เ
ไอ้นะฮะ
แก้ข่าวไหม
มีแก้ข่าวไหม
แก้ข่าวเรื่องนะฮะ
เขาบอกว่าคุณว่าเขาเป็นจิ้งจกก่อน
<coughs> เขาเบิกตัวพยานเนี่ยนะ มีพยานอยู่เต็มเลย
เออ
ใช่เขาเขาแบบพวกขี้แซวขี้แซวขี้กัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ผมก็เออ ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เลยแบบขอคืนสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม มีโอกาสได้วิคอลหากันบ่อยบ้างไหมพี่กินจริงๆแล้ว
ก็ก็เรื่อยๆนะอาจอาจจะไม่ได้แบบทุกวันหรือว่าอะไรขนาดเนี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอมีพอมีอะไรเขาก็ก็บางทีเขาก็โทรมาอย่างช่วงช่วงที่ผม
อืม
ถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องเรียนตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้วที่จะต้องกลับไปเรียนต่อหรือว่าจะต้องจบภายในเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเดี๋ยวประมาณ เดือนหน้าก็กลับไปอีกครับกลับไปอีกแล้วก็อยู่อีกประมาณ ประมาณสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
อาจอาจจะต้องดูว่าหมายถึงว่าคอร์สจริงๆมันมันจบเมื่อไหร่ต้องอยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงเทอมสุดท้ายมันจะเป็น dissertation แล้วก็ช่วง dissertation อาจอาจจะเหมือนกับว่ามีเวลามีเวลาว่างมากขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไปอยู่ที่นั่นแบบใช้เวลาไม่ได้เยอะมากไปถึงสั้นๆแล้วก็อาจจะกลับมาอยู่ที่นี่มากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ครั้งนี้ก็คือก็กลับมานานเหมือนกัน
รอบนี้ครับก็ประประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับประมาณ
ช่วง winter พอดีคริสต์มาสพอดี
ใช่ช่วงเบรกครับใช่
อ่ะมาถึง
อย่างนี้พอกลัวไหมคะว่าแบบพอมาได้กลับมาบ้านอยู่นานๆแล้ว
ไม่อยากกลับไป
ไม่อยากกลับไปอะไร
โอ้ยผมไม่อยากไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่
ทำไมอ่ะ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 
ไม่อยากไปอะไรนะ ผมรักการทำงานเนี่ยนะ
อ่า
ผมรักประเทศไทย
อ่า
บิวกิ้นอย่าไปดูที่เราพูดปิ้งตอนกลางปีอะ
เนี่ย
อะไรนะ
ที่เราเคยพูดไปกลางปีใน ยูทูบ มันมีหลายช่องที่ว่า
<coughs> ผมรักประเทศไทยผมคิดถึงการทำงานคิดถึง
เออ
ชาวไทยทุกคนเออคิดถึงเพื่อนร่วมงานคิดถึงพี่ๆนักข่าวคิดถึงแฟน
เอ
เออ
ๆคิดถึงเพื่อน
อ แต่ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือว่าไม่ได้หายไปไหนเลยเพราะคุณก็มี
แต่ เออ
ปล่อยเพลงออก
เอ
เออ
มาเยอะ
อ
อ่ะก่อนก่อนไปก็บอกก่อนได้อาไว้เออเป็นไงฮะกับเพลงนี้พี่กิ้นก่อนได้อา
ๆเหรอ ไว้นาวใช่ครับ ก็จริงๆเพลงนี้ตั้งตั้งใจว่าว่าจะจะปล่อยในช่วงที่ที่ไม่อยู่อยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอ่า
อ่า
มันก็ดีเหมือนกันเผื่อเผื่อว่าเราจะได้มีคนคิดถึงเราบ้างอะไรเงี้ยอ่าก็ก็เลยก็เลยปล่อยในช่วงต้นๆที่ไปอะไรเงี้ยครับส่วน
อ่า อ่า
ส่วนเอ่อเพลงยิ่งดูยิ่งชอบเนี่ยอันนี้จริงๆก็เป็น เป็น plan ที่ที่ที่อยากจะชวนทีมทุกคนอะไรเงี้ยไปไปทำงานกันที่นู่นไปอัดเสียงที่นู่นไปถ่าย เอ็ม วี ที่นู่นอะไรเงี้ยก็เป็นเพลงที่ผมว่าพอพอใกล้ๆสิ้นปีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะปล่อยเพลงเร็วสักเพลงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็พอเรามีโอกาสได้กลับมาแล้วก็มีไปโชว์เล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะอยากจะมีเพลงใหม่ที่เป็นเพลงสนุกบ้างเป็นเป็นของขวัญปีใหม่
แต่เป็นช่วงจังหวะที่ Golden Hour แย่งทำ